สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป 12 ราศี คลิปนี้เป็นภาพรวมประจำปี 2567 เป็นของชาวราศีกุม การดูดวงเป็นการดูแบบภาพรวม มิได้ดูส่วนตัวนะคะ จะทำให้คนก็ตรง บางคนไม่ตรง และอะไรที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะว่าแต่ละคนน่ะยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีกที่เราจะต้องนำมาอ่านประกอบกับดาวจรนะคะ การเตือนน่ะให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าดีกว่า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหาร 4 หลักทิบาท 4 มรรคมีองค์ 8 หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาละค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราดูว่า ใน ภาพรวมปี 2567 เนี่ย ชาวราศีกุมเป็นไงกันบ้าง เราจะมาดูที่ตัวตนของ ตำแหน่งตัวตนของคุณเนี่ย ณ เวลานี้คุณมีดาวเสาร์กุมลัคนาคุณอยู่เป็นระยะเวลา 2 ปีครึ่ง ซึ่งตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ยโคจรไปแล้วประมาณ 1 ปี ก็คิดหรือว่าอีกปีครึ่งเนี่ย ในช่วงปีครึ่งเนี่ย แต่ละคนเนี่ย เพราะว่า ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ก็ขอคำอธิบายคำว่าวินาศก่อนนะ วินาศอ่ะหมายถึง สิ่ง ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนตัวคุณ มุมลบ หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ อันนี้ ของแต่ละคน ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องอะไรนะ แต่มองว่าพอมากุมลัคนาตัวคุณเองอ่ะจะให้คุณ มีความเครียด มีความทุกข์เกิดขึ้น มีความอึดอัดเกิดขึ้น นะได้มองว่าปัญหาทุกปัญหามีทางออก แต่บางปัญหาเราจะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไข ซึ่งถ้ามีปัญหาให้กลับมาอยู่ที่ตัวเอง กลับมาดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไรสาเหตุ ถ้าเราคิดแล้วเราไม่สามารถหาวิธี แก้ไขได้ นะแนะนำว่า ให้ไปปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องของคุณเนี่ย เพราะอย่างน้อยเนี่ย บางทีเขาอาจจะประสบปัญหา แบบเดียวกับคุณมาก็ได้ เขาอาจจะมีวิธีแก้ไขให้ตัวคุณนะ อันเนี้ยจะเป็นการ แก้ไขในทางที่ดีและปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปในทางที่ดีได้ แต่มองแล้วว่าทุกคนน่ะ กลัวจะถูกว่ากัน ถ้าเขาจะว่าคุณก็ต้องยอมให้เขาว่านั่นแหละ แล้วปัญหาต่างๆจะคลี่คลายได้นะ และทีนี้มาดูว่าตัวตนของคุณเนี่ยคือในขณะเดียวกันเนี่ย ตัวตนของคุณน่ะ ไปอยู่ที่เรือนการเงิน นะก็เลยมองว่าในปี 67 เนี่ย คุณเองก็ยังสามารถที่จะ หารายได้ เข้ามาเพิ่มเติม บางคนน่ะสภาพการเงินก็น่าจะเริ่มคล่องตัวขึ้น เพราะว่าดาวราหูอยู่ตรงเนี้ยปีครึ่งเหมือนกัน ในช่วงปีครึ่งอ่ะ ต้องบอกก่อนนะว่าบางคนจะหาเงินได้มากได้น้อยเนี่ย ต้องไปดูพื้นชะตาเดิมด้วย ก็ถึงบอกว่าในเมื่อเรามีโอกาสที่จะหาเงินทำรายได้ให้ตัวเองเนี่ย เราอะ ต้องรู้จักเก็บไว้ส่วนหนึ่ง เพราะอย่างน้อยคุณก็รู้ว่าคุณมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณณเวลาเนี้ย น้าคิดว่าถ้าคุณแบ่งสรรปันส่วนเรื่องการเงินให้ดีๆเนี่ย ปัญหาต่างๆ ไม่น่าจะ ก็ได้ไม่น่าจะมีส่งผลอะไรมาก คือถ้าสมมติว่าถ้าเราเป็นหนี้เราก็ยังมีเงินมาใช้หนี้ได้บ้างจำนวนหนี้ก็จะค่อยๆลดลงใช่ไหม แต่ก็ต้องแบ่งกันเอาไว้ แบ่งกันไว้ ทีนี้ เราก็ดูที่เรือน สาชะบ้าง ในเรือนสาชะคุณเนี่ยมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ ตำแหน่งเนี้ยจนถึงที่ 30 เมษายน 30 เมษายนเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวราภะ มองว่าตัวคุณเนี่ย คุณน่ะ หาเงินขึ้นมาได้เนี่ย จะหมดไปกับการเดินทาง การสังสรรค์ การซื้อของออนไลน์ ภาษีสังคม แต่ให้ระวังว่า พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือมีการลงทุนในโลกออนไลน์ อันนี้ก็ต้องระวังนะ แต่คุณน่ะจะมีลาภจากการเดินทาง หรือการติดต่อสื่อสารอะไรของแต่ละคนน่ะ อันนี้ก็ให้ต้องดูตามหน้างาน ก็มองว่าในช่วงของการเงินก็ต่อการเงินเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นโอกาสที่ดีอะคุณ ยังมีที่ เรียกว่า ยังมีการหาเงินได้ อันนี้ก็ขอเตือนเรื่องการเงินนะ แบ่งการเงินไว้2กรณีคือ ชาวราศีกุมอ่ะ ปัจจุบันนี้ที่คนที่มีเงินเก็บอ่ะ นะมองว่าคุณมาถูกทาง แสดงคุณบริหารเงินเป็น กรณีที่2 ชาวราศีกุมที่ปัจจุบันนี้ไม่มีเงินเก็บ นะอยากให้มองย้อนกลับไปดูว่าวิธีการใช้เงินของคนแต่ละคนเนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง ทำไมเราถึงไม่มีเงินเก็บปัจจุบันนี้ ลองหาสาเหตุเจอนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า ต่อไปเนี้ยเราจะมีเงินเก็บทุกเดือน จะมากจะน้อยก็เก็บไปละค่ะ เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ย เงินเก็บเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองในภายภาคหน้านะ คุณก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายดู คุณจะเห็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้น อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ทีนี้ดูอีกดาวดวงหนึ่งคือดาวมฤตยูเนี่ย ดาวมฤตยูเนี่ยจะอยู่ในเรือนพันธุคุณเองเนี่ย ราศีพฤษภเนี่ย เป็นระยะเวลา 7 ปี ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วเกือบปีแล้ว เท่ากับว่าอีก 6 ปีกว่าเนี่ย มฤตยูอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ย ก็มองว่า ถ้าตามหลักโหราศาสตร์เนี่ย เขาจะมีคติทางโหราศาสตร์ พูดถึงดาวมฤตยูว่า โรคภัยอาเพศ ให้ทายมฤตยู โรคภัยก็มี อย่างบางคนมีการมึนหัว เวียนหัว บ้านหมุน คอ หลอดลม โรคภายในพวกปอด พวกตับ ริดสีดวง โรคแปลกๆ และสิ่งที่คำว่าอาเพศเนี่ยนะคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดนะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างให้ฟังว่า ตอนดวงเมืองเราอะรัตนโกสินทร์น่ะ เป็นลัคนาราศีเมษ ช่วงที่มฤตยูกลุ่มลัคนาราศีเมษเห็นไหมคะ เราจะมีการสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เราก็ไม่คาดคิดใช่ไหม เห็นไหม แล้วก็มีอะไร มีการปฏิวัติเกิดขึ้น แล้วก็มีอีกคือโควิดที่ผ่านมา บางคนก็เป็น บางคนก็ไม่เป็น เห็นไหม นี่คือเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด เป็นไปได้ อันนี้คือจะอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ย อีก 6 ปีกว่า แต่น้ามองว่าให้ดูเป็นปีๆ เราดูแค่เฉพาะปี 67 ไม่ต้องไปดูจนถึง 6 ปีกว่า มันจะไปกังวลเปล่าๆ พอมาอยู่ตำแหน่งพันธุเนี่ย ทำให้ตรงตำแหน่งเนี้ย ต้องดูว่า ในบรรดาแม่ญาติพี่น้องคุณเองอ่ะ มีการก็ได้ขี้น้อยใจกันมากขึ้นไหม อันนี้ต้องไปดูนะ หรือบางคนน่ะ บ้าน รถ มีการซ่อมแซมเกิดขึ้นหรือเปล่า ต้องไปดูนะของแต่ละคนนี่เป็นเรื่องอะไรไม่รู้แต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเองแหละ ครอบครัวตัวเองเกี่ยวกับแม่ญาติพี่น้องของคนของแต่ละคนนั่นแหละ ว่ามีเรื่องอะไรกัน แล้วทีนี้วันที่ 30 เมษายนเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่เรือนพันธุของคุณเองเนี่ย เป็นระยะเวลา 1 ปี เท่ากับว่าน้ากำลังจะบอกว่า บางคนเนี่ย จะเอาเงินหาเงินมาได้เนี่ยจะไปซื้อเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดินหรือจะไปผ่อนบ้านผ่อนรถ ก็ว่ากันไปบางคนอาจจะให้คุณแม่ หรือให้คุณพ่อคุณแม่บางคนก็ให้ญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้นะ แล้วตัวคุณเนี่ยคือทำให้ตัวคุณเองก็ทำให้ก็นำ แค่นำโชคลาภมาสู่ครอบครัวคุณเองโชคลาภอันนี้ต้องบอกก่อนนะอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของ ของกินของใช้ ของสวยของงาม หรือความดีความงามของคุณที่ทำไว้เนี่ยนำมาสู่ครอบครัวทำให้ครอบครัวคุณมีความสุขก็ได้ช่วงที่ดาวพฤหัสบดี ย้ายไปอยู่ที่เรือนพันธุของคุณเอง อันนี้ก็ต้องดูนะหน้างานของแต่ละคนแต่ทีนี้พอดาวพฤหัสบดีเนี่ย ย้ายมาตรงนี้ พอไปร่วมอยู่กับดาวมฤตยูมันก็จะมี เหตุการณ์เกิดขึ้นไม่คาดคิด เช่น ยกตัวอย่างให้ฟังนะสมมติว่าคุณมีเงินก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยคุณคิดจะไปโปะบ้านผลปรากฏว่ามันมีเหตุเกิดขึ้น บางอย่าง ทำให้เราไม่สามารถ นำเงินเนี่ยไปโปะบ้านได้ทั้งหมด อาจจะแค่โปะได้บางส่วนเท่านั้นแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยคือก็บอกไม่ได้ว่าเป็นเรื่องของอะไรมันอาจจะเป็นเรื่องของโรคภัยก็ได้ หรือเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดอาจจะเป็นในเรื่องของ อะไรนะ ปลวกกินบ้านไหม อาจต้องเอาเงินไปซ่อมบ้านก่อนอย่างเงี้ยส่วนหนึ่งแล้วก็ไปโปะแบงก์ส่วนหนึ่ง แต่ก็กำลังจะบอกว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่ การใช้วิถีชีวิตของแต่ละคนการกระทำการทำบุญกุศลมากน้อยเพียงใด ทำไมนะถึงบอกเรื่องของการทำบุญกุศลมากน้อยเพียงใดเพราะอะไรดาวพฤหัสบดีเนี่ย คือเป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การบุญการศาสนาต่างๆที่ทุกคนทำมานั่นแหละ ว่าจะส่งถ้าคนอย่างแล้วแต่ว่าใครทำมามากน้อยเพียงใดนะเพราะก่อนหน้านี้เราก็รู้แต่ละคน ทำบุญกันมาแบบไหน แต่ณเวลานี้ คือดาวพฤหัสบดียังไม่ได้ย้ายไปตำแหน่งพันธุนะก็หมายว่า ก็เริ่มทำบุญสะสมเก็บไว้ไปเรื่อยๆแหละ พอไปถึงจุดนั้นปุ๊บ บุญกุศลอาจจะช่วยให้สิ่งต่างๆที่ไม่คาดคิดเนี่ย มันจะเป็นไปในทางที่ดี และทีนี้ในเรื่องของ การงานเนี่ย <coughs> ขอโทษค่ะ ในเรื่องของการงานเนี่ย นักเลยมองว่า บางคนน่ะ ปีนี้อาจจะมีบางคนที่จะลาออกจากงาน แต่น้าแนะนำว่าให้ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งลาออก ไปดูดวงก่อน เพราะว่า ในดวง พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ย เขาจะบอกว่าคุณน่ะ สามารถทำธุรกิจเองได้เปล่า ถ้าทำได้เนี่ย อันนี้ทำไปเถอะ ทำธุรกิจอะไรเนี่ย เขาก็บอกได้เหมือนกัน คุณจะทำธุรกิจอะไร แต่ให้ไปดูเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวาร ส่วนใครที่ไปดูแล้วเนี่ย ดูไม่สามารถทำธุรกิจเองได้เนี่ย ก็แนะนำว่าให้เงินที่มีอยู่เป็นซื้อเป็นพันธบัตร สลาก กองทุนรวม ออมทองก็ได้ แต่ทุกการลงทุนเนี่ย คุณเองก็ต้องไปศึกษา รายละเอียดให้ดีว่าอันไหนกำไรมากกำไรน้อย แต่ไม่แนะนำให้ออกเงินกู้นะ แล้วก็คนที่ลาออกที่บ้านตัวเองมีธุรกิจมีกิจการอะไรที่ลาออกจะทำธุรกิจของพ่อแม่ อันนั้นนะเห็นว่าดีนะ เพราะว่าเป็นการต่อยอดในธุรกิจของพ่อแม่เองเนี่ย ธุรกิจเนี่ยจะมีความยั่งยืน พูดง่ายๆว่าจะ ประสบปัญหาน้อยมาก เอาเงี้ยธุรกิจในครอบที่ถ้าคุณไปทำนะ แล้วส่วนคนที่ ทำธุรกิจเนี่ยแล้วประสบปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย นะแนะนำว่าให้กลับมาอยู่กับตัวเองก่อน มาดูว่า ปัญหาเนี่ย บริษัทเราธุรกิจเราที่ประสบปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเองไหม เช่น ความขยันเราอะน้อยลงไปเปล่า ความเอาใจใส่กับธุรกิจเราน้อยไปไหม ก็ให้ไปเปรียบเทียบก่อนที่ ธุรกิจคุณประสบปัญหาน่ะ ชีวิตประจำวันน่ะของคุณทำอะไร เกี่ยวกับ หุ้นส่วน หุ้นส่วนแล้วก็บริวารของคุณทั้งหลาย แต่ละแผนกเนี่ย มีการ ก็ได้นะยักยอกกันเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือตัวผลิตภัณฑ์คุณเองเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่า อันนี้ก็คือที่หลักๆที่เห็นน่ะสำหรับคนที่ทำธุรกิจเองนะ ก็ลองไปดู เพราะนะก็คือทุกคนเข้าใจทุกคนว่าเวลาคุณมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นน่ะพูดง่ายๆเลย ทุกคนน่ะ จะต้องไปดูหมอไปหาร่างทรง อันนี้น้ำเรียกว่า ไปได้ แต่ คุณไปอ่ะ คุณเองก็ต้องระวังว่าถ้าจังหวะดีๆอ่ะคุณไปคุณเจอคนดีๆช่วยคุณก็โชคดี แต่ถ้าคุณไปเจอคนที่ฉวยโอกาสน่ะ คุณเองอ่ะ มันก็จะไปกันใหญ่ก็จะแย่อีก อันดับแรกอย่าเพิ่งวิ่งไปหา หมอดูหรือร่างทรง อยู่กับตัวเองก่อน กลับมาทบทวนก่อนว่าปัญหาเราเกิดขึ้นจากอะไร เกิดจากแบบที่น้าพูดหรือเปล่า ถ้าคุณรู้แล้วเนี่ย คุณก็สามารถแก้ปัญหาตรงนั้นได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ฝากไว้เรื่องของการงาน ส่วนเรื่องของ คู่ครอง เรื่องของความรักเนี่ย สำหรับคนที่ มีชีวิตคู่เองอะ คนที่มี ชีวิตคู่ แล้วก็คนที่มีแฟน คนคุยกันอะไรประมาณเนี้ย ช่วงเนี้ย ดาวเสาร์ยังกุมลัคนาตัวคุณอยู่ใช่ไหม มันก็ทำคุณมีความอึดอัด มีความเครียด มีความทุกข์ และมันก็จะมีผลกระทบกับ คู่ครองคุณเอง พอมีปัญหากันปุ๊บเนี่ย แต่ละคนมันก็ พูดไงว่า ปัญหาก็มี มันก็จะหงุดหงิดไป ก็จะพานไปทะเลาะกับคู่ครองตัวเองได้เหมือนกัน ทีนี้ ถ้ามีปัญหานั้นเกิดขึ้น ก็ค่อยๆคุยกัน อย่าทะเลาะกัน ถ้าอีกคนมันเป็นไฟ อีกคนนึงก็ต้องเป็นน้ำ และก็ให้นึกถึงตอนที่ว่าทำไมคุณตัดสินใจ เลือก ผู้หญิงผู้ชาย คนเนี้ย มาเป็นคู่ชีวิตของคุณ นะคิดว่าปัญหาต่างๆน่าจะไม่เกิดขึ้นนะ อันนี้ก็ฝากไว้นะ แล้วถ้าคนโสดเนี่ย ณ เวลาเนี้ย ในปีเนี่ย ในรอบปีอ่ะ พูดง่ายๆว่าในรอบปี 67 เนี่ย เดี๋ยวคุณก็จะมีคนเข้ามาคุย แต่เนี้ย ก็ต้องไปดูตามหน้างานของแต่ละคนว่าเป็นใครเข้ามาคุยคุณมั่งอะไรอย่างนี้นะ ก็ไปดูกัน ก็คัดเลือกก็ดูกันให้ดีๆ ไม่ต้องรีบร้อน แล้วส่วนคนที่ หาคู่ผ่านแอปเองก็ต้องระวังเรื่องการหลอกลวงด้วย อาจจะมีเกณฑ์เสียเงิน ทางเนี่ยพวกแอปหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องระวังนะ แล้วคนที่ความรักผิดหวังมาโดยตลอดเนี่ยนะแนะนำว่า ให้ไปดูดวง ว่าในพื้นชะตาเดิมเนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าคู่คุณเป็นคนแบบไหนยังไง มีแล้วดีหรือไม่ดี ถ้ามีแล้วดีเนี่ย อันนี้นะสนับสนุนให้มี แต่ถ้ามีแล้วไม่ดีเนี่ย ไปโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของเงิน ดูแลพ่อแม่ ไปพัฒนาอาชีพตัวเองให้เจริญก้าวหน้าทำเงินเดือนให้เยอะๆ คุณจะไปเที่ยวที่ไหนก็ไปเถอะ ไม่มีใครตามหึงหวงคุณด้วย และอย่างหนึ่งไม่ต้องไปเปย์ให้ใคร เพราะว่าส่วนใหญ่สายเปย์จะผิดหวังมากกว่าสมหวัง อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพเองเนี่ยทุกคนก็มีการตรวจร่างกายประจำปีกันอยู่ใช่ไหม ให้สังเกตเรื่องของน้ำตาลกับไขมัน ว่าสูงไหม ถ้าปรากฏว่าสูงเนี่ย คุณก็ออกกำลังกายกัน แต่ออกกำลังกายแบบไหนล่ะ เอาที่ทุกคนชอบทุกคนถนัด แต่น้าแนะนำว่าให้เป็นการออกกำลังกายแบบเดินวันละ 5 กิโลสัก 6 เดือน ไปทดลองดูนะคะ ถ้าปรากฏว่าลงเนี่ย ก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะอีกหน่อยพวกเราเข้าสังคมผู้สูงอายุ ก็ต้องให้ร่างกายเราแข็งแรง จะได้ไปไหนมาไหนคล่องตัว แล้วคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็ต้องออกกำลังกายค่ะ ร่างกายจะได้แข็งแรง จะไม่ต้องไปหาหมอบ่อย และการก็ขอเตือนเรื่องการไปดูหมอ ถ้าการไปดูหมอเนี่ย คุณเองก็ต้องดูแบบมีสติ ไม่ใช่เขาทักคุณว่าคุณมีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นู้นสะเดาะเคราะห์นี้นะ อันนี้ไม่ใช่นะ คุณไปทำบุญที่วัด ถวายสังฆทาน หรือกลับไปไหว้พ่อแม่คุณเนี่ย ไปล้างเท้าท่านก็ได้ อาน้ำล้างเท้าท่านมาอาบ แล้วก็ขอพรท่าน อย่าลืมนะ คำอวยพรของพ่อกับแม่เนี่ย เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างดีเลยนะ หรือปู่ย่าตายายก็ได้ที่เขาเลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กอะ บางคนเขาจะไปเอาผ้าถุงแม่มาครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า หรือชายผ้าถุงแม่บางคนเขาพกไว้ ในกระเป๋า และสิ่งที่ใกล้ตัวพวกคุณเลยก็คือ การนั่งสมาธิ การสวดมนต์ อันนี้เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่ทุกคนทำได้ แต่อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ ถึงจะรู้ว่าช่วยได้อย่างไร น้าก็ขอแนะนำว่า ในเรื่องการนั่งสมาธิที่น้าศึกษามาก็คือ มีการ เดินจงกรม นั่งสมาธิ แล้วก็บริกรรมคำว่าพุทโธ คำว่าพุทโธเนี่ยเอาไว้ที่ไหน เขามีอวัยวะให้เลือก3ที่คือ หน้าผาก หัวใจ ท้อง เราชอบส่วนไหนล่ะ ส่วนหัวใจ เราก็พุทโธ พุทโธ พุทโธไว้ที่หัวใจ จะนั่ง จะเดิน จะนอน หรือจะทำอะไร เราสามารถทำได้หมดนะ คำว่าพุทโธ เราทำทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน วันละนิด วันละหน่อยเนี่ย เหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ แล้ววันหนึ่งเนี่ย เราทำทุกวันเนี่ย กระปุกออมสินใบนี้เต็มเนี่ย จะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติ มาช่วยเหลือคุณ ในยามที่คุณมีปัญหา แต่ช่วยเหลือได้อย่างไร คนปฏิบัติจะเป็นคนทราบ สุดท้ายเนี่ยนะก็มองว่า ชีวิตคือการเดินทาง ถนนของทุกคนน่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ที่สุดเลยนะ ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนเนี่ย ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณเจอกันเนี่ย เป็นแบบทดสอบอย่างดีนะ ถ้าทุกคนผ่านกันได้เนี่ย จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้ตัวคุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนเนี่ยจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามวันเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ขอบคุณค่ะ